แม่ศรีสุขได้เลิกลงมาเดินแล้ว
ก็เลยรีบใหญ่เลย
ลงมาเดินแล้ว
เพราะมันผิดเวลา มันตั้ง20 นาทีแล้วไง
กะว่ามาถึงนี่นะจะเร็วนะจะแวะซื้อของนะอะไรวะ ไปเจอรถชนไม่ต้องกระดิกเลย
วันนี้เรามากันแต่เช้าเลยที่สวนหลวง ใส่บาตรพระไปหนึ่งองค์แล้ว อีกองค์หนึ่งหายังไม่มา ก็มาหัววัน พระอีกองค์หนึ่งเขาอายุเยอะคง มาช้าหน่อย สวัสดี โอ้โหหนุ่มหล่อกับสาวสวย <laughs> แหมเพราะว่าหนุ่มหล่อยกนิ้วให้เลยนะฮะ <laughs> นู่นเฮียเต็ก
โอเคนะพี่
มาสวัสดี ไม่เห็นหน้านานเลย
นานแล้วไม่เจอนะ
ไม่มานี่
รองเท้าสีสันมาก
ฮะ
รองเท้าสีสันมาก
<laughs> วันนี้สวยเจอ ไอ้เต็กกอคนเนี้ยชื่ออะไรวะ
ไปไหนเฮียเต็กอ่ะ
เต็ก
ผมกำลังก็คิดว่าคนเราไม่รู้ตัวว่าตัวเองแก่เลยหรือยัง อามารู้ตัวว่าอามาแก่ว่ะพูดตรงๆของผมไม่รู้สึกตัวเลยว่าตัวเองแก่แล้ว
ส่องกระจกก็รู้
เฮ้ยแต่ผมดูกระจกหน้าเหมือนเดิม
แก เองชอบยอตัวเองไม่มีใครยอม
ไม่ใช่ยอตัวเองหมายถึงว่านี่พูดตรงๆเลยไงรู้สึกว่า ไงมองคนอื่นแก่แต่ตัวเองไม่แก่ ไงเป็นคนมองแบบเนี้ย
เมื่อวานนี้ไม่ค่อยสบาย
เมื่อวานไม่สบายยังไง
เหนื่อยเมื่อวานไม่ไหว
ก็ออกซิเจนน้อยอ่ะออกซิเจนในเลือด ออกซิเจนในเลือดเหลืออยู่93 94ก็น้อยแล้ว
หมอให้ฉันไปตรวจอะไรวะ
ก็ตรวจเกลือแร่เหมือนเดิม ตรวจเกลือแร่ตรวจแก๊ส ตรวจอะไรก็เรียกอะไรนะแอมโมเนีย
ไอ้นั่งละ อามาดูตัวนะลูก
อืม
ว่าจะเดินหน้าตากแดดหน่อย
อืม
อืม
จับรถเข็นละ
อืม โอ้ย อืม ไปเลยปองไม่ต้อง